ครับต่อมานะครับเรามาสรุปจุดเด่นของตัว Redmi Pro กันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับผมนี่ฮะสังเกตดูนะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 5.5 นิ้วนะครับ นี่มาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะครับจะมีปุ่มโฮมอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มสแกนนิ้วได้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนี่ฮะข้างๆก็จะเป็นปุ่มสัมผัสนะครับปุ่มย้อนกลับกับปุ่มเมนู ฮะสวยงามมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นไฮไลท์เลยก็คือเรื่องของนี่ฮะวัสดุที่ทำนะครับนี่ฮะ ออกจะเป็นเหมือนกับสีเงาๆนะฮะลายมีลายแบบเป็นลายเส้นๆนะครับ สวยมากนะครับเป็นแบบกล้องคู่ด้วยนะครับเป็นกล้องคู่รุ่นแรกเลยนะครับของตัว Xiaomi นะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับตัว Redmi Pro ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันการสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกนะครับนี่ฮะ เราสามารถสแกนนะครับเพื่อปลดล็อกได้เลยนะครับแบบนี้ ถือว่าทำได้รวดเร็ว ดีนะครับ นะฮะ ครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับของตัว Redmi Pro ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอชนิด OLED นะครับผมสังเกตดูนะครับนี่ฮะเป็นหน้าจอแบบ OLED นะฮะซึ่งตัว Mi 5 นะครับจะเป็นจอ IPS นะครับเห็นไหมฮะเวลาเรามาเปิดเทียบกันเนี่ยตัวด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเหมือนกับมีกระพริบกระพริบเพราะว่ามันเป็นจอชนิดใหม่ก็คือ OLED นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันกระพริบนะฮะลองเอามือถือเราเนี่ยไปถ่ายตัวจอคอมนะครับที่เป็นจอแบบ LED เนี่ยภาพมันก็จะเป็นเส้นๆเต้นๆแบบนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเวลาใช้งานจริงก็จะเป็นภาพใสๆปกตินะครับผมข้อดีของตัวจอ OLED เนี่ยก็คือภาพมันจะสว่างนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างสดมากๆนะครับเวลาใช้งานจริงอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของจอชนิดใหม่ OLED ที่เอามาใส่ในตัว Redmi Pro ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวสเปคเครื่องนะครับของ Redmi Pro ตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับผมตัวที่เรานำมารีวิวตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว ROM 64 จิกนะครับแล้วก็ RAM 3 จิกนะครับใช้ CPU Helio X25 นะครับผม MT6797T นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้การ์ดจอนะครับตัว Mali T880 นะครับผมความเร็วอยู่ที่ 780 เมกะเฮิรตซ์นะครับ4 core นะฮะแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานนะครับได้2ซิมการ์ดนะครับก็สามารถ ใช้งานพร้อมกันนะครับผมรวมถึงซิม 2 เนี่ยจะเป็นช่องเขาเรียกว่า Hybrid SIM นะครับสามารถใส่ Memory Card หรือว่าจะเลือกใส่ตัวซิมการ์ดก็ได้นะครับผมก็สามารถเลือกใช้งานตามความเหมาะสมของเราได้เลยนะฮะรวมถึงตัวแบตที่ให้มานะครับความจุมากถึง 4,050 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าสังเกตดูความบางของตัวเครื่องนะฮะ ขนาดเพียง 8.11 8.15 มิลลิเมตรเองนะครับถือว่าบางมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Redmi Pro ตัวนี้นี่ฮะ แบตอึดเครื่องบางนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ หน้าจอก็มีขนาด 5.5 นิ้วนะครับมาพร้อมปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับด้านหน้านะครับผมแล้วก็นี่ ฮะ ช่องเสียบสายชาร์จก็เป็น USB Type C แล้วนะครับผม ถือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จัดมาให้แบบเต็มเหนียวเลยนะครับของตัว Redmi Pro นะครับในส่วนของกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือเป็นกล้องคู่นะครับสังเกตนะครับว่าจะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับของทาง Xiaomi ที่ทำออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้เลนส์นะฮะหรือว่าเซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ IMX 258นะครับผมความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับตัวกล้องด้านหลังนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ เป็น Full HD 1080p นะครับแล้วก็มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 นะครับผม นี่แล้วก็นี่ฮะมีเป็น Dual LED นะครับแฟลชหลังนะครับเป็นแฟลช2สี เรามาให้ดูเรื่องของภาพกันนิดนึงนะครับผม จากที่เราได้ทำการถ่ายรูปนะครับ รีวิวไปให้ดูเนี่ยจะสังเกตได้เรื่องของภาพเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ นี้เป็นภาพถ่ายจริงนะครับเราจะมีลงเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับในตัว คลิปรีวิวนี้นะครับแล้วก็สังเกตสมมุติว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราต้องการใช้ฟังก์ชันนะครับของตัวเลนส์กล้องคู่นะฮะให้เรากดตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ก่อนที่จะถ่าย แล้วค่อยทำการถ่ายรูปนะครับ เราให้ดูนิดนึง นะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปที่ใช้งานที่เป็นตัวแบบกล้องคู่แล้วนะฮะมันจะมีเป็นตัว เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ เอาภาพนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆตึ้ง นี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะมี รูปแบบนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับเพื่อที่ทำการปรับแต่งนะครับโฟกัสของภาพได้นะครับ เราโฟกัสด้านหน้าเห็นไหมฮะ สังเกตดูด้านหน้าจะชัดข้างหลังจะเบลอนะฮะถ้าเกิดเราคลิกข้างหลัง ฮะด้านหลังจะชัดด้านหน้าจะเบลอเห็นไหมฮะ นี่คือจุดเด่นของตัว Redmi Pro เลยนะครับทำภาพได้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรายังสามารถดูแบบ3มิติได้นะครับ นี่ 3D เห็นไหมฮะเวลาเราเอียงขึ้นลงซ้ายขวา ภาพมันจะเหมือนกับมีมิติขึ้นมา เนี่ยสวยงามนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับของตัวกล้องนะครับ Redmi Pro รวมถึงลูกเล่นอื่นๆพื้นฐานเนี่ยมีมาให้เราครบครันนะครับนี่ฮะ ในโหมดต่างๆนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ รวมถึงฟิลเตอร์ที่มีนะครับ ก็มีมาให้แบบครบครัน นี่ถือว่าให้มาค่อนข้างครบมากๆเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์วายนะครับ ความกว้างของเลนส์อยู่ที่ 85 องศานะครับ ก็เหมาะกับการถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ กับเพื่อนๆหรือถ่ายรูปกับตัวเราเองนะครับ ต้องการได้ภาพมุมกว้างเนี่ย ตัวนี้ทำได้แน่นอน แล้วก็มาพร้อมกับพวกโหมดฟุ้งฟิ้งนะครับ ถ่ายรูปหน้าสวยหน้าใส ตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานอย่างครบครันนะครับ สามารถใช้งาน Facebook ไลน์ WhatsApp Twitter YouTube Instagram นะครับ บนเครื่อง Redmi Pro ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็แอปต่างๆนะครับ เราสามารถโหลดเพิ่มนะครับจาก Google Play Store ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทางร้านจะทำการลงเอาไว้ให้ก่อนจัดส่งนะครับ นี่นะฮะ นี่ โหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเกม Dragon Raja นะครับ อันนี้เราจะมา test ให้ดูนะฮะว่า CPU Helio X25 นะครับ แล้วก็การ์ดจอ T880 เนี่ยมันเล่นเกมแล้วเป็นยังไงนะครับ กับเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆแบบนี้นะฮะ นี่ดูลื่นไหลขนาดไหนฮะ ชิวๆไปเลยครับ ชอ ดูฮะ มาเถอะครับ เล่นได้สบายๆทุกเกมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ลื่นๆ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี เดินหนีไปไหน เรียบร้อย เนี่ยสามารถ เปิดออโต้เล่นได้นะครับ เนี่ยครับ การเล่นเกมถือว่าเล่นได้ลื่นไหลสบายๆนะครับ นี่อันนี้เป็นเกมกราฟิกสูงๆนะฮะก็ เล่นได้อย่าง สบายๆเลย นี่ดูเจอบอสแล้วนะครับ ช่อว้า ดูเองครับช่อช่อ อุ้ยพลาดครับว้าวว้าว ช่อว้าวเอื้อ โอ้โหโอ้โห นี่แน่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เล่นได้ลื่นไหลสบายๆไม่มีกระตุกเลยนะครับผมตัวนี้ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจตัว Redmi Pro นะครับก็สามารถโทรมานะครับสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 084-313-8899
1 16086-313-8899 นะครับ ไลน์ ID นะครับพิมพ์คำว่า @Thai Superphone นะครับย้ำนะครับมีคำว่า @Thai Superphone นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ของเรานะครับก็ search คำว่า Thai Superphone ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทางร้านก็มีบริการวิ่งจัดส่งด่วนพิเศษนะครับถึงมือผู้รับภายใน3ชั่วโมงนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามสต็อกสินค้านะครับแล้วก็คิวการจัดส่งได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการนะครับติดตามข่าวสารข้อมูลมือถือนะครับหรือว่ารีวิวตัวมือถือใหม่ๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามนะครับหรือว่า Subscribe นะครับทาง YouTube Channel ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรวมถึงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ตัวรีวิวต่างๆของทาง Thai Superphone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้จัดทำเอาไว้ด้วยนะครับผม ครับยังไงก็ขอฝากตัว Redmi Pro นะครับตัวนี้ที่ทาง Thai Superphone นำมาจัดจำหน่ายเอาไว้ด้วยนะครับผม ทางทีมงานนะครับเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าตัว Redmi Pro ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งนะครับของทาง Xiaomi เลยที่ขายดีมากๆนะครับเนื่องจากเทคโนโลยีที่เขาใส่มาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นจอเป็นกล้องนะครับวัสดุด้านหลังที่ผลิตเครื่องนะครับรวมถึงการออกแบบดีไซน์นะครับผมทำออกมาเนี่ยถือว่า สวยงามแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเลนส์กล้องคู่นะครับผมยังไงก็ขอฝากตัว Redmi Pro ตัวนี้เอาไว้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ